หน่วยงานองค์กรคณะบุคคลและเอกชน เชิญพระกฐินพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณพระอารามหลวงต่างๆ วันนี้นายจรงศักดิ์สุรัชนานนท์ประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธีเชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐิน ประจำปี 2567 แก่หอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี เชิญไปทอดถวาย ณ วัดพัฒนาราม ตำบลตลาด อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันมีพระศรีปริยัติยาภรณ์ กลีบวรปัญโยเป็นเจ้าอาวาส โดยมีว่าที่ร้อยโทสมชายเรืองจันทร์ ปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธี และร่วมสมทบจตุปัจจัยจำนวนทั้งสิ้น 2,199,999 บาท การทอดกฐินเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนได้ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน เพื่อเป็นการอุปถัมภ์พระสงฆ์ที่จำพรรษาการครบถ้วนไตรมาสให้ได้รับอานิสงส์ตามพระวินัย และเป็นทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามต่อไป ที่วัดแก้วพิจิตรพระอารามหลวง อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี นายเดวิด อภัยวงศ์ เป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของบริษัทอภัยภูเบศรจำกัด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินประจำปี 2567 แก่บริษัทอภัยภูเบศรจำกัด เชิญพระกฐินพระราชทานทอดถวาย เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณี โดยมีนางจารุณีกาวิน รองผู้ราชการจังหวัดปราจีนบุรี รักษาราชการแทนผู้ราชการจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธี โดยมีผู้สมทบทุนยอดเงินกฐินจำนวนทั้งสิ้น 1,449,500 บาท เพื่อใช้ในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามต่อไป ในการนี้ได้มอบทุนการศึกษาแก่สถานศึกษาจำนวน 3 แห่ง เพื่อให้นักเรียนในพื้นที่ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม